วันนี้มาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธารามสำเหร่นะจ๊ะ วันนี้มาขอพร ท่านท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะ ขออนุญาตถ่ายนะ ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะละนังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกายักขะ พันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะ พุท ธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุท่านท้าวเวสสุวรรณวันนี้ ลูกมาขออนุญาตถ่ายนะขอท่านจงประทานโชคลาภให้แก่ลูกและครอบครัวด้วยแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องสูตรหวยเก้าห้าพารวยก็ขอให้โชคดีทุกคนนะวันนี้มาขอพรขอโชคลาภจาก ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธารามองค์ใหญ่นะครับสาธุ ขอให้ลูกและทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้มีโชคลาภนะ ขออนุญาตถ่ายนะลูกให้ท้าวเวสสุวรรณ ลูกขอโชคลาภ วันนี้ลูกขออนุญาตถ่ายนะท้าวเวสสุวรรณขออนุญาตถ่ายนะ วันนี้ก็ลูกไม่โชคลาภ วันนี้ขอรอดรอดผ่าน อ่ะขอรอด ท่านท้าวเวสสุวรรณนะลูกขออนุญาต ขออนุญาต ขอลูกมีโชคลาภสุขภาพ ขอลูกมีโชคลาภมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ ลูกมาขอโชคลาภจากท่านท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธารามวันนี้ขอให้ เอฟ ซี และทุกคนที่เข้ามาดูมีโชคลาภด้วยแล้วก็วันนี้ขอทุกท่านโชคดีโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้น ขออนุญาต สาธุท่านท้าวเวสสุวรรณนะวันนี้ลูกมาขอพรขอโชคลาภ นะวันนี้ลูกขอเสี่ยงทายโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะคะ ทุกท่านเข้ามาชมนะมีโชคลาภทุกคนนะจ๊ะ เห็นไหม ได้เจ็ดสองนะพวกนี้นะฮะได้เจ็ดสองนะ ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรขอโชคลาภให้แล้วนะคะ ขอให้แล้วนะครับงวดนี้ได้เจ็ดสองนะคะสาธุขอให้โชคลาภ ก็วันนี้มาขอโชคลาภจากท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ใหญ่ที่สุดนะครับที่วัดสุทธารามนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ขอทุกท่านโชคดีครับที่เข้ามาชมช่องสูตรหวยเก้าห้าพารวยวันนี้ วันนี้ได้เลขสองเจ็ดนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ